กิจกรรมเช้านี้สมาชิกในครัวเรือนของข้าพเจ้า ได้มาช่วยผสมเกสร โดยการนำเกสรตัวผู้ มาผสมให้กับเกสรตัวเมียของฟักทอง เพื่อเร่งผลผลิตในการติดผลได้ดีขึ้น ซึ่งช่วงนี้
ดอกใหญ่จัง
ดอกเกสรตัวเมียออกเยอะ ซึ่งก็เกิดจากลุงสมานมาช่วยในการเขาเรียกว่าสะกิดยอดฟักทองนั่นเอง ส่วนกรรมวิธีจะเป็นอย่างไร ลองติดตามดูนะครับ ลุงหมานเช้านี้มาทำอะไรที่บ้านลุงยิมอะ
มาเด็ดยอด
มาสะกิด
สะกิดยอดฟักทองให้นะยิ้มหน่อย
เอายอดแรกก่อนนั่นเลย
ยอดแรก
สะกิดยัง
สะกิดแล้วเนี่ยมัน
อ๋อหน่อยเดียวเอง
นี่
เอาเลย อ๋อเราเด็ดหน่อยเดียวเองสะกิดหน่อยเดียว
ใช่แค่นี้จะไปมันจะไม่ไปพุ่งยอดนะมันจะไม่พุ่งไปไกลเดี๋ยวไปเลยไงถ้าเราไม่พอเขาปลูกไว้มันหมดฮอร์โมนแล้วเด็ดยอดไปมันหมดฮอร์โมนฮอร์โมนอั้นฮอร์โมนไม่วิ่งไม่พาให้ยอดวิ่งไปแล้ว พอยอดอั้นปุ๊บมันจะออกลูกเลย